รายการทดสอบที่ 3 นั่งงอตัวไปข้างหน้า วัตถุประสงค์เพื่อประเมินความอ่อนตัวของข้อไหล่ หลัง ข้อสะโพก และกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง คุณภาพของรายการทดสอบ ค่าความเชื่อมั่น 0.95 ค่าความเที่ยงตรง 1.00 อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบ กล่องเครื่องมือวัดความอ่อนตัว ขนาดสูง 30 เซนติเมตร มีสเกลของระยะทางตั้งแต่ค่าลบถึงค่าบวกเป็นเซนติเมตร วิธีการปฏิบัติ 1. ให้ผู้รับการทดสอบยืดเหยียดกล้ามเนื้อแขน ขา และหลัง ก่อนการทดสอบให้ถอดรองเท้า 2. ผู้รับการทดสอบนั่งตัวตรง เหยียดขาตรงไปข้างหน้า ให้เข่าตึง ฝ่าเท้าทั้งสองข้างตั้งขึ้นในแนวตรง และให้ฝ่าเท้าวางราบชิดติดกับผนังกล่องวัดความอ่อนตัว ฝ่าเท้าวางห่างกันเท่ากับความกว้างของช่วงสะโพกของผู้รับการทดสอบ 3. เมื่อได้ยินสัญญาณเริ่ม ให้ผู้รับการทดสอบยกแขนทั้งสองข้างขึ้นในท่าข้อศอกเหยียดตรง และคว่ำมือ ให้ฝ่ามือทั้งสองข้างวางคว่ำซ้อนทับกันพอดี แล้วยืดแขนตรงไปข้างหน้า แล้วให้ผู้รับการทดสอบค่อยๆ ก้มลำตัวไปข้างหน้า พร้อมกับเหยียดแขน คว่ำซ้อนทับกันไป วางไว้บนกล่องวัดความอ่อนตัว ให้ได้ไกลที่สุด จนไม่สามารถก้มลำตัวลงไปได้อีก ให้ค้างไว้ 3 วินาที แล้วกลับมาสู่ท่านั่งตัวตรง ทำการทดสอบจำนวนสองครั้งติดต่อกัน ระเบียบการทดสอบ ในการทดสอบจะต้องถอดรองเท้า ทั้งนี้การทดสอบจะไม่สมบูรณ์ และต้องทำการทดสอบใหม่ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินต่อไปนี้ 1. การงอเข่าในขณะที่ก้มลำตัว เพื่อยืดแขนไปข้างหน้าให้ได้ไกลที่สุด 2. มีการโยกตัวช่วยขณะที่ก้มลำตัว การบันทึกคะแนน บันทึกระยะทางที่ทำได้เป็นเซนติเมตร โดยบันทึกค่าที่ดีที่สุดจากการทดสอบสองครั้ง
ก่อนที่เราจะไปนั่งงอตัวไปข้างหน้านะคะ เราก็ต้องยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนนะคะ
เอ้ย บีมเอากุญแจครับมา
รายการทดสอบที่ 3 นั่งงอตัวไปข้างหน้า เพศชาย ครั้งที่ 1
เริ่ม
บวก 11 ครั้งที่ 2
เริ่ม
บวก 15 เซนติเมตร ต่อไปเพศหญิงนะคะ การทดสอบครั้งที่ 1 เริ่ม บวก 23 เซนติเมตร การทดสอบครั้งที่ 2 เริ่ม บวก 23 เซนติเมตร